หนึ่งพฤศจิกาถึงยี่สิบแปดกุมภา จะมีงานเป็นเทศกาลชมสวน
ชมสวนอ่ะ
สะดุดตา Check it out คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมแล้วก็ Enjoy นะจะพาเที่ยวที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ มีหลายจุดเลยที่เราก็เพิ่งรู้ว่าที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ก็มีกับเขาด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักนะครับ และก็ร้านอาหารโครงการหลวงอยู่ในพื้นที่นี้เลยนะฮะ มีหลายจุดน่าสนใจมากเดี๋ยวพาไปชมครับ
ที่พักของเราแล้วครับวันนี้
อ๋อ
ชื่ออุทยาน
เป็นของที่ระลึกน้ำแต่
ชื่อราชพฤกษ์เพลสนะครับ อยู่ในอุทยานหลวงราชพฤกษ์เลย
เดี๋ยวไปทานข้าวที่พักก่อนเก็บของก่อน
เออ ไป เพิ่งเคยรู้ว่าในนี้มีที่พักด้วยนะ ราชพฤกษ์เพลส
เป็นของที่นี่เลยนี่น่ะเพราะว่ามีตาราชพฤกษ์
ฮะ อืม ใช่ของที่นี่เลยอะ จริงๆดูข้อมูลในเว็บไซต์ก็ได้นะเขามี แต่เพิ่งเคยเห็น ไม่รู้ว่ามีมาก่อน <laughs> โอ้ย ได้ แปดจุดสาม ดาวจาก Agoda ด้วยเหรอ โอ้ย เยอะนะเนี่ย
ใช่
เบอร์ติดต่อครับ
ครับผม
จริงๆจองเอา Agoda ก็ได้เนาะ
ครับผมสามารถจองผ่านทางเว็บไซต์
นะครับ
Agoda ก็ได้ครับผมอันนี้ rate ราคาก็จะต่างจากตรงนี้ครับผมเพราะว่าทางเว็บไซต์
อืม ห้อง
Agoda จะมีส่วนลด
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
หมายหมายถึง
ปัจจุบันเนี่ย
Agoda แล้วครับผม
ไอ้ตอนเนี้ย ถ้า walk in เข้ามาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อถ้า walk in เข้ามาตอนนี้ก็ เก้าร้อยห้าสิบครับผม
อ๋อต่อคืนใช่ไหมฮะวันเสาร์อาทิตย์ราคาเดียวกันไหมเอ่ย
ครับผม เอ่อถ้าเป็นช่วงศุกร์เสาร์จะหนึ่งพันบาทครับผม
อ๋อ
ถ้า walk in นะ
ส่วนถ้าจองผ่านเว็บไซต์จองโรงแรมอย่าง Agoda นะครับ
โอเคขอบคุณมากครับผม
ก็จะมีส่วนลดพิเศษนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณสัก หกร้อย บาทประมาณนี้นะฮะ
ห้า
ขายทุกที่เลย
ไก่ที่
ขอบคุณ
อ๋อมันมีสองรู ตันตันตรา ดูสิครับ
มีใครของผมอ้วนดีกว่า
โอ้ มีที่แขวนผ้าด้วยนี่ <laughs> เดี๋ยวปิดประตูก่อน
โอ้สว่าง
โอ้ ระบบล็อกมีตัวล็อกตรงนี้ด้วยนะฮะ
เฮ้ย
ฮะ
มีนวดน้ำมันสองชั่วโมงแปดร้อย
อืม
ของที่นี่
แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องวาง
นวดไทยสองชั่วโมงห้าร้อย
วางของก่อน เพราะว่าเราต้อง ลงไปกินข้าว
พี่บอยเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
ให้ดูคร่าวๆก่อน
พี่บอยห้ามเข้ามา
โอ้เป็นห้องแบบสองเตียง อะไร ไม่ใช่แล้ว นั่นไม่ใช่พี่ พี่หล่อกว่านี้ <laughs> เก็บของก่อนครับ ฮะ มีที่ว่านวดไทยคืนนี้เหรอ นวดที่นี่เลยนี่
ใช่ ใช่ค่ะที่นี่เลย
ใช่ไหม เออ
สว่าง
อืม ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำ ห้องน้ำ เปิดไฟตรงไหนอะ เปิดไฟห้องน้ำตรงไหน ตรงนี้น่าเลย
นี่ นี่
มีน้ำให้สองขวด
น้ำราชพฤกษ์สองขวด
เล่นจอยมาหาปลั๊กไฟตรงนี้สิ อันนี้นะ อันนี้ป่ะ โอ้ใช่ใช่ ปลั๊กไฟห้องน้ำอ๋อมีน้ำอุ่นเนาะ แล้วก็มีพวก เครื่องอาบน้ำให้ด้วยนะครับ พวกแชมพูครีมนวดอะไรเงี้ยสบู่ อืมโอ้มีปลั๊กไฟในห้องน้ำด้วย เอาละครับ เดี๋ยวเราจะกลับมา test อินเทอร์เน็ตให้ดูว่าความเร็วมันจะเป็นประมาณไหน
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไป
อืมโอ้ผ้าอันนี้ผ้าเช็ดตัวมาให้ด้วย
Have
ให้ดูลานจอดรถใหญ่ ใหญ่มากรองรับคนได้เพียบอ่ะ
ก็นิดนึง
อืม
นิดนึงเข้าสวนแล้วอะใช่ไหม
ฮะ
เนี่ยอยู่ตรงข้างหน้าสวน
อยู่ตรงหอคำพอดีเลยที่พักอ่ะ
อุทยานหลวงราชพฤกษ์ด้วยนะคะ สำหรับตอนนี้ในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ก็เหมือนเดิมค่ะ
เดินมาได้เลยเนี่ย
ก็คือมีการให้บริการเปิดให้บริการทุกวันนะคะสามร้อยหกสิบห้าวันเปิดให้บริการทุกวันเลยตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นแต่ว่าใน season ที่เป็น
ว้าว
winter season ก็คือในช่วงพฤศจิกาจนถึงเดือนกุมภาเนี่ยเราจะมีช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ในปีนี้นะคะเราเปิดให้บริการจนถึงทุ่มครึ่งแต่ว่าวันอื่นๆเนี่ยก็คือเราเปิดให้บริการถึงหกโมงเย็นเหมือนเดิมค่ะ สำหรับที่แรกจุดไฮไลท์เลยนะคะ ก็คือหอคำหลวงนะคะสำหรับหอคำหลวงนี้เราก็ได้แนวคิดในการสร้างมาจากคุ้มหลวงหรือว่าคุ้มเจ้า ซึ่งเปรียบเสมือนที่ออกว่าราชการของกษัตริย์ล้านนาโบราณในอดีตนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่วัด <laughs> อาจจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับวัดนะคะ แต่ไม่ใช่เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยในล้านนาโบราณในอดีตเนี่ยในการปกครองเขาอ่ะจะมีเจ้าหลวงนะคะ เหมือนที่พี่ๆเคยเห็นในหนังเนาะเยอะแยะ ก็จะมีเจ้าหลวงหรือว่าเจ้าผู้ครองนครในการสร้างของเขาเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้ หลังจากที่เจ้าหลวงสิ้นอาสวรรคตสิ้นพระชนม์ไป <laughs> น้ำลายเต็ม <laughs> หลังจากเจ้าหลวงสวรรคตหรือว่าสิ้นพระชนม์ไปเนี่ย ท่านก็จะเอาวัง ยกให้กับ วัด เพราะว่าในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถ้าเกิดพี่ๆดูแล้วเนี่ยจะมีวัดเยอะมาก
เอาครับถึงแล้ว
เยอะโคตรๆเดินไปเจอวัด
ครับ ขึ้นข้างบนกันดีกว่าครับ
สำหรับหอคำหลวงตรงนี้นะคะ จะเป็นทางเข้านะคะ ทางขึ้นหลักเลยนะคะจะมีบันไดทั้งหมด สี่สิบเก้า ขั้น ไม่แน่ใจว่าจะมีใครเคยนับหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราขึ้นไปถึงด้านบนกันนะ เดี๋ยวค่อยพูดต่อ
ถ้าหนูนับแล้วเกินนะคะ
แสดงว่าต้องนับใหม่
<laughs> ว่านับผิดไง โอ้สวยอ่ะ
ก็เมื่อกี้ก้าวมาถึงอันนี้ใช่ไหมหนึ่งขั้นแล้วก็ขึ้นไปถึงอัน
อัลบั้ม
อ๋อ อันนี้ก็นับใช่ไหม
ใช
อ่าด้วย
่
สี่สิบเก้าจริงๆด้วย
โอ้ ใช่ใช่ใช่ นะครับ ถอดรองเท้าก่อน
สี่สิบเก้าจริงๆ
ยังเหนื่อยเหมือนเดิม
ต้องถอดรองเท้า เอาหมวกออก เอาหานออก อืม
สำหรับด้านในนะคะก็ในการเข้าชม
ว้าว ภาพจิตรกรรมก็จะเป็นรูปในหลวงทั้งนั้นเลย
มีการเริ่มต้นเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจาก
อันนี้เป็นการแบบลงรักปิดทองนะครับ
สีดำๆแบบเนี้ยลงรัก แล้วก็ปิดทองคือทองเนี่ยลงรักก็คือสีดำ
อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่การพ่นสีนะครับ อย่าเข้าใจผิดใช่ไหม
ๆใช่เนี่ยเขาลงรักก่อนแล้วก็ค่อยปิดทองทีหลัง
อืม
จะเป็น
อืม
รื้อพรมนะคะแค่รื้อพรมของหอคำหลวงเนี่ยออกเนื่องจากว่าพรมหลายสิบปีมันจะอับชื้นมาก <laughs> แล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อผู้ที่มา เข้าชมที่หอคำหลวงนะคะนักท่องเที่ยวต่างๆด้วยเราก็เลยรื้อพรมออกแล้วก็แต่ว่ากระเบื้องตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระเบื้องเซรามิกจากลำปางนะคะอันนี้ก็ยังคงเดิมอยู่ซึ่งบางส่วนตรงนี้จะเป็นของเก่าแล้วเราขัดเคลือบใหม่นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของ โครงสร้างต่างๆเนี่ยยังเหมือนเดิมซึ่งหลังจากที่เรามีการรีโนเวทไปเราก็ยังให้เป็นลักษณะรูปแบบเดิมอยู่นะคะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ สำหรับผู้ที่มาปรับปรุงหอคำหลวงก็คือช่างรุ่งจันตาบุญเป็นสลาหรือว่าช่างทางล้านนาของเราเป็นผู้สร้างหอคำหลวงเป็นผู้มาทำนุบำรุงปรับปรุงหอคำหลวงอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะตอนนี้เราก็มีการเปิดให้บริการทุกวันนะคะนักท่องเที่ยวก็สนใจแล้วก็มาเยี่ยมชมนะคะศิลปะวัฒนธรรมทางล้านนา แบบนี้นะคะให้ได้ชมกันค่ะ สำหรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในปีที่แล้วนะในปีนี้ที่เปลี่ยนแปลงก็คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะคะก็คือพระพุทธรูปนะคะที่อยู่ตรงกลางตรงนี้จะเป็นภาพพุทธรูปปางทองนะคะจะเป็นพระพุทธรูปที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะเป็นผู้ที่สร้างขึ้นของเรานะคะมีให้บริการสองชั้นนะคะที่อยากให้ไปชมกันทางด้านล่างอย่าลืมแวะไปนะคะเนื่องจากว่าบริเวณด้านล่างเนี่ยเรามีห้องนิทรรศการนะคะเจ็ดทศวรรษกษัตริย์นักพัฒนานะคะอากาศเย็นสบายนะคะแล้วก็ไปชมนะคะความสวยงามพระราชประวัติพระราชกรณียกิจนะคะของพระบรมวงศานุวงศ์ของไทยของเรากันได้นะคะจะอยู่บริเวณด้านล่างนะคะพระอาทิตย์ตกดินนะคะ
ประตูนี้จะเป็นไฮไลท์ด้วยครับ
พระอาทิตย์จะตกลอดผ่านประตูทั้งสองบานนะคะให้เราได้ชมกันสวยมากๆเลยนะคะถ้ายังไงก็ลูกค้านะคะทุกท่านก็สามารถติดตามนะคะกิจกรรมตรงนี้หรือว่ากิจกรรมพิเ
โอ้ พระอาทิตย์ลอดผ่านประตูนี้เหรอ ว้าวพระอาทิตย์ตกตรงนี้เหรอ ว้า สุดยอด
แต่ตอนนี้ยังไม่ตก
<laughs> อืมเนี่ย
แต่วันนี้เราก็อยู่ที่นี่จริง
เออ เป็นการออกแบบที่แปลกดีนะ
ๆอยากจะมาแต่งงานใหม่ไหมคะ ที่นี่เขามีแบบ service สำหรับพรีเวดดิ้งด้วยราคาหนึ่งพันสองร้อยบาท
โอ้ย
มีรถกอล์ฟให้หนึ่งชั่วโมง แล้วก็มีห้องให้ด้วย
เฮ้ย ถ่ายได้ทั้งวันใช่ไหมพันสองเนี่ย
ใช่มาสองได้ทั้งถ่ายได้ทั้งวันแต่ว่ารถกอล์ฟมีให้ชั่วโมงหนึ่ง
เออเฮ้ย work ว่ะพันสองนะ
อืม
ถ่ายตรงไหนก็ได้ของอุทยาน
ทำไมจะแต่งงานใหม่
เฮ้ยไม่ใช่พี่ไม่ไม่ใช่พวกชอบถ่ายรูปอย่างนั้น
จะแต่งงานใหม่
<laughs> นี่ service บอกไว้เผื่อเพื่อนๆไงที่ดูคลิปเรา
อ๋อก็แล้วไป
อื ม เฮ้ยเป็นดูชั้นล่างมาชั้นล่างของหอคำหลวง
ชีชา เป็นนิทรรศการ
มีเทศกาลฮะ น้อยคนจะเดินเข้าคิดว่านะเพราะไม่รู้เราก็เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีชั้นล่างด้วย
เดินขึ้นปกติเดินขึ้นไปแต่ข้างบน
แบบการเล่าเรื่องในโซนแรกนะคะ
อืม ว้าว
สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นโซนแรกก็คือการฝึกฝนตั้งแต่เล็กมาถึงเราก็จะแนะนำว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นแผนผังของนิทรรศการนะคะสำหรับโซนแรก
อ๋อ ว้าวนี่ เรื่องเกี่ยวกับในหลวงทั้งหมดเลยนะครับตรง โซนนี้ ตรงนี้มีเพลงในหลวงให้โหลดด้วยนะครับ มีหูฟังให้ฟังด้วยแล้วก็ สามารถสแกน คิว อาร์ code และโหลดลงมือถือได้นี่ไง สแกนสแกนอุ๊ยโห
ได้แล้ว
อยู่ใน Google Drive นะครับ โหลดลงเครื่อง เฮ้ยนี่ไงมันกำลังโหลด
ขึ้นมาแล้ว
ใช่แล้ว มาอยู่ในมือถือแล้ว
จริงอ่ะเอาเพลงอื่นอีกไหม
เออ เฮ้ยมีเพลงอะไรอีก
นี่นี่ เฮ้ยเพลงนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อน
จริงเหรอมีโอ้มีกี่เพลงเนี่ย เพียบเลยอ่ะ
ชื่อว่าเมนูไข่
เมนูไข่อร่อยแท้อยากกินเฮ้ย นี่ชื่อเพลงเหรอเนี่ย
นั่นแหละชื่อเพลง
ตรงนี้สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ
เมนูไข่
เฮ้ยในหลวงมีเพลงแบบนี้ด้วยอ่ะน่ารักอ่ะเมนูไข่
เพลงเมนูไข่นี้จะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ที่ทรงแต่งให้กับพระเทพ
เฮ้ยน่ารักมากเลย
เพราะว่าถ้าเท่าที่เคยจำได้เคยอ่านมาก็คือ พระเทพทรงชื่นชอบ ไข่มาก
<laughs> ฟังแล้วอร่อยเลย
อร่อยอย่างอย่างที่เราเคยได้ยินว่าอาจจะมีเมนูโปรดเมนูทรงโปรดที่จะใช่ไข่พระอาทิตย์นะคะ
อ่าไข่พระอาทิตย์ใช่ไหมฮะ อืม
ก็คือ หลังจากนั้นก็ ก็มีบทเพลงนี้ด้วย
อ๋อเฮ้ยเราต้องดาวน์โหลดเพลงนี้เก็บไว้ซะแล้วแหละ
คิดคิดว่าอันนี้คิดเอง
เมนูไข่เมนูไข่
เมนูไข่
อร่อยแท้อยากกิน
ไหนไหนไหน พาไปดูการทรงงานในหลวง นี่ พระองค์ทรงทรงงาน รวมกี่ครั้ง
หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ครั้งแต่ว่า
รวมระยะทางในการเดินทางเท่าไหร่
ว้าวคือ หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านสองแสน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่จุดหนึ่ง
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่จุดสิบกิโลเมตร โอ้โห
มีการ
เดินทางเป็นล้านกิโลเมตรทรงงานนะ พระองค์ทรงเดินทางเยอะมาก
ใช้คำไม่ถูกอ่ะเป็นนักเดินทางที่แท้จริงอ่ะ
นี่ครับ สวนมะเขือเทศ แบบว่ามะเขือเทศหลากสีเลยเยอะแยะเลย
ใช่
สีดำน่ากินมากเลยอ่ะ เนี่ย อู้อยากกินเลยอ่ะ สวยมาก สีเหลือง โอ้แปลกดีอ่ะ โอ้
ถ้ามันเป็นองุ่นนะ
คือแล้วครับมะเขือเทศสีม่วงนี่เอง
มันจะมีแบบ มะเขือเทศโทมัสที่เอาที่เอาไว้ใส่แฮมเบอร์เกอร์
นี่ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ ดิ โหอย่างกับฟักทอง มีสวนองุ่นด้วย
การปลูกแบบก้างปลา
ตอนมันจะออกลูกฤดูไหนเนี่ย
จะเห็นได้ว่าลำต้นจะอยู่ตรงนู้น
มันเพิ่งเก็บไป
แล้วตรงนี้จะเหมือนเป็นกระดูกสันหลังนะคะก็จะเป็นกระดูก
เพิ่งเก็บไป
แล้วก็
เฮ้ย ส้มโอมือ หืม เหมือนมือเลยอ่ะ น่ากลัวมาก
ใช่แต่ว่าถ้าใครที่อยู่ในยุคที่เคยรู้จักยาดมส้มโอมือไหมตอนแรกคิดว่ามันเป็นกระบวนการทำและใช้มือทำแต่ไม่ใช่มันทำจากส้มโอมือจริงๆเนี่ยส้มโอมือเนี่ย
อืม อย่างนี้เลยนะ
เนี่ยเอาไปทำยาดม
โอ้ว้าว
จริงๆนะ
เหมือนจริงนะ ดูอันอื่นดิ ก็ยิ่งเหมือนมือเกาะเลยอะ ดูดิ เหมือนมือตก
เฮ้ยระวังมือหลุด
ข่วนหน้าเลย
อย่าทำมือหลุดนะ
เฮ้ย สยอง ปรีเราเจอควายแล้ว เอนจอยทำความรู้จักเพื่อนไว้สิครับ How old are you ถามสิ
What's up What's up
อืม ชื่ออะไรบ้างครับ ชื่ออะไรบ้างครับแนะนำตัวหน่อยแล้ว
นี่คุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อนของเธอ
แนะนำตัวหน่อยแล้ว
นี่คุยกับคุยกับเพื่อนของเธอ
แนะนำตัวหน่อย
มาแล้ว
อืม
ค่อยๆกิน
ดูตัวมันสะอาดมากเลยนะ
เพิ่งไปอาบน้ำมานี้
ขนมันแบบสะอาดกริบเลย
หรือว่ามันอยากกินมัลเบอรี่
มันยังไม่ค่อยชอบให้จับนะ
กินอันนี้เป็นไหม
มันห่วงตัวอยู่
กินอันนี้เป็นไหม
ที่เป็น
นี่เป็นโซนกล้วยไม้แล้ว
จุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมากสำหรับทางฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นการรวบรวมกล้วยไม้นะคะ ที่เป็นฝั่ง สายพันธุ์ กล้วยไม้พื้นถิ่น กล้วยไม้พันธุ์ลูกผสมแล้วก็พันธุ์แท้แยกกัน เพื่อให้นักท่องเที่ยวเวลาเดินชมเนี่ยสามารถ สังเกตดูว่ากล้วยไม้พันธุ์แท้กับพันธุ์ลูกผสมเนี่ยมันต่างกันตรงไหน และเวลาถ้าเกิดเราเอามาจัดแสดงรวมกันอยู่ในเนี้ยจะเป็นแบบไหน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อย <laughs> นี่แต่พอเห็นแบบนี้ก็ถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
รู้แต่สวยอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
สวย
<laughs> สวย
อันนี้คือสับปะรด
เขาพี่บอย
อืม
เขาพี่บอย
เป็นสับปะรดสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลก
โอ
สืบพันธุ์โดยการแตกหน่อ
้
อย่าถามว่าหน่อไหนเป็นหน่อผู้หน่อเมียไม่รู้
เฮ้ย ตัวใหญ่มาก กวางฮัก ตัวนี้มันมาจากต่างดาว มันไม่ได้มาจากบนโลกเราเพราะว่า
ใช่ มันเป็นเอเลี่ยน มันมาจากดาวแพรรี่
เพราะบอกว่าเป็นกวางดาวแพรรี่
แพรรี่พายที่เป็น beauty blogger ไม่ใช่ ผิดมากที่เล่นมุกเรียนเอ
เฮ้ยมันเป็นเอเลี่ยนเลยดิ
ไปไป
ใบไม้มีชีวิตนะ
โย่จับได้นะคะ
เป็นตั๊กแตนใบไม้เนี่ย
แค่มาจับ
ตั๊กแตนใบไม้
มันชู ขาหน้า
แตน
ที่มีหนอนอยู่ในตู้ด้วยนะ คืน
เดี๋ยวเรามาเก็บข้อมูลบริการต่างๆของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ด้วยให้ด้วยนะ
ใช่แล้วค่าเข้าชมถ้าเป็นผู้ใหญ่หนึ่งร้อยถ้าเป็นชาวต่างชาติสองร้อยถ้าเป็นเด็กเด็กนับที่ความสูงหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรเจ็ดสิบบาท
ค่าเข้าเนี่ยหนึ่งร้อย อ๋อ เด็กก็เจ็ดสิบ
เท่ากับ
ต่ำกว่านั้นก็ฟรีดิ ใช่ป่ะ เออใช่เด็กเล็กฟรี
ใช่ต่ำกว่านั้นฟรี แล้วก็พวกเด็กนักเรียนข้าราชการผู้สูงอายุก็ราคาเท่ากับเด็กเลยเจ็ดสิบบาท
เฮ้ยแล้วเขามีเช่าอย่างอื่นด้วยครับ มีรถกอล์ฟให้เช่าด้วยเป็นชั่วโมงแปดร้อย
ใช่ ต่อชั่วโมง
รถชมสวนนี้เป็นรถบัส
ก็ รถราง
แบบ รถรางอะไรเงี้ยฟรี แต่เป็นเวลาเขาเวียนไป
ก็ ใช่ปั่นจักรยาน
และมีเช่าจักรยานด้วยหกสิบบาท
หกสิบบาท แต่ว่ามีเช่าอันนี้ด้วย
อีกอันนึงเจ๋งมากเซกเว
เซกเว อันนี้คือ
พันสามร้อยเก้าสิบเก้ามีไกด์อันเนี้ย
พร้อมไกด์
มีไกด์พาชม ติดต่อได้ตรงนี้เลย ทางเข้าด้านหน้า
ที่เขามีเวลาเปิดปิดนะ
เออ ใช่ ปิดห้าโมงครึ่งนะครับ รีบมานะครับ เปิดแปดโมงเช้า
แต่ว่าแต่ว่าช่วงเนี้ยหนึ่งพฤศจิกาถึงยี่สิบแปดกุมภาจะมีงานเป็นเทศกาลชมสวน
ชมสวน อ๋อ ก็ช่วงนี้นี่นา
ใช่ค่ะ ไปถึงสิ้นเดือนสิ้นเดือนหน้า
เออเขาก็จะมี
เนี่ย
อ๋อ มีแต่ละช่วงก็จะมีอะไรที่แตกต่างไปนะ มีดนตรีในสวนด้วยมี
มกราอันนี้มกราเนี่ยค่ะ
กล้วยไม้มีช่วงทิวลิป
สัปดาห์แรกของเดือนมกราจะมีทิวลิปกล้วยหม
อ๋อนี่ มกรา พอเดือนกุมภาเป็นไฮไลท์เป็นกล้วยไม้ละ
รองเท้านาลี
แล้วก็กุหลาบ
ใช่ มี Music in the Garden สองเดือนนี้
อืม
มกรากับกุมภา
นี่ฮะ มื้อกลางวันครับ เรามากินที่ครัวโครงการหลวงนะฮะ อยู่ตรงหน้า โครงการโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงนะครับ ตรงนี้เป็นโรงงานกาแฟของโครงการหลวง แล้วก็ตัวร้านอาหารจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเดินออกมาจากสวนอุทยานราชพฤกษ์นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ ทางปากทางเข้าตรงนั้นด้านนู้นนะฮะ หรือว่าจะเข้าทางประตูนี้ก็ได้ เปิดเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ มีพวกเครื่องดื่มด้วย แล้วก็อาหารด้วย อาหารจานเดียวก็มีนะเนี่ย เก้าสิบบาท หน้าตาดีมาก
ราคาก็ดีด้วยนะ
ราคาก็ดีด้วย ไม่แพง โอ้มุมนี้สวย
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถของหอคำหลวงนะคะนักท่องเที่ยวก็สามารถมาซื้อสตรอเบอรี่นะคะของฝากตามฤดูกาลนะคะแล้วก็มานั่งพักนะคะรอรถคันถัดไปนะคะก็จะเวียนกลับมารับที่นี่นะคะทุกๆสิบห้าที่ ตรงนี้ค่ะจะเป็นบริเวณของสวนตาลนะคะจะเป็นสวนแนวต้นตาลนะคะตรงนี้คือต้นตาลหมดเลยกินได้ไหมกินได้ค่ะ มีผึ้งด้วย
ฮะ
มีผึ้ง